สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมียว LDN Property นะคะ ก็มาโผล่อยู่ที่ราชบุรีนี่เองนะคะ อยู่ตำบลหินกองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็จะพามาดูที่ดินนะคะ อยู่ตำบลหินกองตรงนี้เลย ก็คือเส้นถนนเส้นนี้เลยนะคะ ติดถนนเนี่ยด้านหลังเนี่ยค่ะ ที่เป็นรั้วสีเขียวๆนี่เองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เข้ามาจากถนนทางหลวงเนี่ย เพียงแค่ 2 กิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เข้าถนนไฮเวย์ จากถนนไฮเวย์เข้ามาถนนคลองไล่ไก่ ถนนเส้นนี้นะคะ เรียกว่าถนนคลองไล่ไก่นะคะ ก็เข้ามาจากถนนไฮเวย์เนี่ยเพียงแค่ 600 เมตรนะคะ ก็จะเจอที่ดินของเราอยู่ติดถนนเส้นนี้ค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะรั้วสีเขียวๆนะคะ เข้ามาก็คือที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนลาดยางนะคะ กว้างประมาณ 5-6 เมตร รถวิ่งสวนไปมาได้สะดวกเลยนะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ วิวท้องนา พื้นที่เขียวๆแบบนี้เลย ที่นี่นะคะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ที่ดินเราพร้อมโรงงานโกดังนะคะ แล้วก็มีบ้านให้หนึ่งหลังด้วยเป็นบ้านปูน2ชั้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เราขอรีวิวแต่ภายนอกนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าภายในมีผู้เช่าอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาทำธุรกิจนะคะ เราก็ไม่สะดวกที่จะพาไปรีวิวด้านในนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวเหมียวจะแจ้งรายละเอียดนะคะ ของที่ดินแปลงนี้ให้ทราบก่อนนะคะ ก็คือเนี่ยอยู่ด้านหลังของเหมียวนี่เองนะคะ ติดกับท้องนาสีเขียวๆเนี่ยแหละค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ แจ้งรายละเอียดให้ทราบก่อนนะคะ ก็คือเนื้อที่นะคะทั้งหมดเลยอะค่ะ รวมแล้วก็คือ 3 ไร่กับ 2 งาน 53 ตารางวานั่นเองนะคะ หรือว่า เดี๋ยวขอดูก่อน 1,453 ตารางวา ก็คือเนื้อที่ทั้งหมดของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เราขายนะคะ เราขายพร้อมกับโรงงานนะคะ และสิ่งปลูกสร้างภายในรั้วของที่ดินที่ดินเราติดถนนเส้นนี้ละค่ะ ตรงรั้วเขียวนะคะ ก็หน้ากว้างนะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างก็ประมาณ 37 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ลึกเข้าไปเลยสุดกำแพงนะคะ 168 เมตรได้เลยนะคะ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จอเลย เป็นพื้นที่สีเขียวนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยว ระยะทางนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาจากค่ายบูรฉัตรนะคะ หรือว่าค่าย2เนี่ยของจังหวัดราชบุรี ทุกคนถ้าเกิดอยู่จังหวัดราชบุรีอาจจะทราบดีนะคะ ค่ายเมื่อก่อนเขาชื่อค่ายพนุรังสี เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นค่ายบูรฉัตรแล้วนะคะ หรือว่าค่าย2เขากวดนั่นเองนะคะ ก็ห่างจากค่ายอะค่ะ หน้าค่ายมาประมาณ 5 กิโลครึ่งเท่านั้นเอง หรือว่าวัดเขากวดเนี่ย ก็ประมาณ 3 กิโลครึ่งนะคะ ก็จะถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นั่นเองนะคะ มาไม่ยากนะคะ แล้วก็ถนนหนทางเนี่ยดีลาดยางตลอดเลย วิ่งสะดวกสบายเลยถนนเรียบนะคะ เรียบ ไม่มีขรุขระค่ะ เมื่อก่อนถนนเส้นนี้จะเป็นถนนลูกรังนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ลาดยางหมดแล้วนะคะ ก็เดินทางสะดวกนะคะ ไปออกห้วยไผ่ก็ได้นะคะ ตอนนี้มาที่เรามาทางเส้นเจดีย์หักนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะคะ ไปค่ะ เนี่ยค่ะก็เราวิ่งเข้ามานะคะ จากถนนทางหลวงนะคะ เข้ามาเพียงแค่ 2 กิโลก็มาเข้าถนนไฮเวย์แล้วก็จากถนนไฮเวย์เนี่ยค่ะ เข้ามาอีก 600 เมตร ก็จะเจอที่ดินอยู่ขวามือแบบนี้ค่ะรั้วสีเขียวๆอันนี้เลยนะคะ แปลงที่ดิน มีจอดรถด้านข้างนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้ากว้างเนี่ยติดถนนแบบนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้เลยนะคะรถสวนสะดวกเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นพื้นที่เป็นสีเขียวๆเป็นท้องนาสีเขียวแบบนี้ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็หันทางทิศใต้นั่นเองนะคะ ส่วนความลึกนะคะจากกำแพงสีเขียวเนี้ยค่ะ สุดกำแพงเลยนะคะ ด้านหลังเราก็ติดโรงงานด้วยนะคะ รู้สึกจะเป็นโรงงานอินทรีย์หรือเปล่า เนี่ยค่ะ สุดกำแพงด้านหลังเนี่ยค่ะ นู่นสุดกำแพงไปเลย ความลึกนะคะก็ประมาณ 168 เมตรได้เลยนะคะ ก็รูปทรงแปลงที่ดินก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านข้างเราก็จะติดทุ่งนาเนี่ยกำลังเก็บเกี่ยวข้าวเลยสวยเลยนะคะ รวงข้าวออกแล้วเห็นไหมคะรวงข้าวสวยนะรวงทอง แล้วก็ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะกว้าง 37 เมตรนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวๆเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นห้องแถวด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามถนนก่อน รถมานะคะ เนี่ยค่ะ คือด้านในเนี่ยก็จะเป็นบ้าน2ชั้นสีขาวเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโกดังนะคะ มีโกดัง ค่ะ อันนี้เราให้ดูข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวพื้นที่โกดัง รายละเอียดอะไรเดี๋ยวเหมียวแจ้งให้ทราบ ในใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสร้างเป็นห้องแถวอะค่ะ เหมือนให้คนงานอยู่นะคะ ก็ประมาณสัก4ห้อง5ห้องได้นะคะ ติดถนนแบบนี้สีเขียวๆแบบนี้ค่ะ ถนนก็ดีเลย เป็นถนนลาดยางนะคะ ตลอดเส้นทางเลย ถนนนะคะ ก็กว้างประมาณ 5-6 เมตรอะค่ะ นี่เหมียวรีวิวภายนอกให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยภายนอกรอบนอกอะค่ะ วันนี้ก็ขอมารีวิวแค่ภายนอกนะคะ รอบๆให้ดูเส้นทาง นะคะ ในการสัญจรไปมาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็มองไม่เห็นนะเป็นป่ารกหน่อยนึงเดี๋ยวหมุนให้ดูอะค่ะหมุนให้ดูรอบๆนะคะ หมุนให้ดูรอบๆเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรนะคะเนี่ยค่ะ ก็หน้ากว้างของเราอะ กว้างติดถนนเนี่ยนะคะ37ประมาณ37เมตรค่ะ นะคะ ก็จะเป็นตรงที่ก่อสร้างเนี่ยค่ะตั้งแต่ ตรงก่อสร้างนี้นะคะ เนี่ยค่ะก่อสร้าง แนวนะคะแนวให้รถไปก่อน เราจะไม่เห็นแนวเขตแล้วนะคะเพราะว่าเนื่องจากต้นไม้ขึ้นบังหมดเลยนะคะ แต่ให้ทราบไว้ก่อนว่าหน้ากว้างเนี่ยจากเสาไฟฟ้านู่นนะคะเสาไฟฟ้านู้นน่ะมาถึงตรงเนี้ยแนว ที่เขาก่อสร้างเนี่ยค่ะก็ประมาณ37เมตรนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ ก็ด้านหน้าก็จะหันทางทิศใต้นะคะ นะคะ ก็ขออนุญาตรีวิวแต่ภายนอกนะคะภายในเราไม่สะดวกจริงๆต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า เราต้องให้เกียรติผู้เช่านะคะผู้เช่าเขายังมีสัญญาเช่าอยู่ค่ะ อันนี้นะคะเราขายนะคะ เนื้อที่นะคะก็อย่างที่บอกค่ะ3ไร่กับ2งาน53ตารางวาค่ะพร้อมบ้าน1หลังนะคะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะแล้วด้านในก็จะมีโกดังด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างก็วิวสวยที่นี่บรรยากาศดีนะคะแล้วก็ใกล้ในเมืองด้วยเดินทางไปมาเข้าออกก็สะดวกเลยนะคะถนนหนทางไม่เปี่ยวเลยนะคะ แถวนี้ก็โรงงานเยอะแยะเลยค่ะ ก็ท่านใดนะคะ เป็นไงคะท่านใดนะคะสนใจนะคะ มองหาที่ดินโรงงานนะคะแถว นี้นะคะแถวหินกองนะคะก็สามารถไปออกห้วยไผ่ได้นั่นเองนะคะสนใจนะคะติดต่อเหมียวเข้ามาได้นะคะเหมียวติดต่อเหมียวเข้ามาได้นะคะที่เหมียว ldn.property ค่ะสังกัดอยู่บริษัท Realty One Estate ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเหมียวต้องบ๊ายบายเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะคะในเมืองราชบุรีนะคะ บ๊ายบายค่ะติดต่อมาสอบถามได้นะคะ